โอ้เด็กแต่งตัวเองเลย ว้าว พี่นาวาเก่งจัง อืม อืม ว้าว เก่งจัง ว้าว แต่งตัวเองเลยนะครับ เช้านี้น่ะ เยี่ยมมากเลย โอเค ไปนาวาจะไปโรงเรียนแล้วใส่แมสเรียบร้อยเลย ไปโอ้พร้อมแล้วนะครับ เยี่ยมมาก ยกยกหิ้วหิ้วตรงนั้นสิลูกหิ้วหิ้วตรงตรงนั้นนะครับ เออหิ้วตรงนั้นแหละ โอเค ไป มาลูกมา ว้าวนาวาพร้อมไปโรงเรียนยัง พร้อมแล้ว ไปโรงเรียนดีกว่า